สวัสดีครับวันนี้เรามาไถนา เฮ็ดหยังกัน
อืม
เฮ็ดหยัง
แกะใหม่
เอามาเฮ็ดหยัง
ยุ่งก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยว
ยุ่งก๋วยเตี๋ยวเขาบอกให้ตะเกียบ
ดูนะครับ เอฟ ซี
เขาไม่ให้
เรามาไถนาแล้วเนอะ
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาไม่มีตะเกียบ มีแต่ช้อน
มีตะเกียบ หักไม้นี่ใส่เลยนะ
เออฮะ
โอ้ ที่เลย
คันว่าตายก็ไปโรงพยาบาลประท่านดอกมีแต่ให้หน้า
อืมแบกใส่รถไถไปเลยดิ
<laughs>
แบกใส่ผานรถไถนะครับ
ข่อยว่าข่อยตายอยู่รถไถมันจะเตือน
เอออันใหญ่ก็ใหญ่ก็ใหญ่อันใหญ่กว่าเดิม
โอ้ยมา <laughs> จะดีเหรอ
อืมนี่
แค่นี้
กีเอสคาเซล
เนอะเธอเอา
อาสลากิต
หน้าต้นเล็กๆนั่นน่ะอันนี้มันมันใหญ่ไป
มันกินได้มันกินได้มันกินได้
มันกินได้หมดแหละ สมัยพ่อเลี้ยงสร้างอยู่ทงก็มีตัดต้นนี้ปิ้งปลาปิ้งกบปิ้งเขียด
เหรอ อันนั้นมันปิ้งอันนี้มันลูปังสิ
เอาแล้วปิ้งละละ
อาหาร
เออเนาะ
ละเกียบใส่อากา
กินในทุ่งนานะครับ
เว้ย
ล้างก่อนก็ดีนะ
อย่าไปอ้อหรอ โอ้ยเท่าจะดูก่อนจะใส่หมอน
เนื้อ นี่เขาก็ขี่สางกันนี่
อืม
ใครคืออินดีก็หมู
อยู่กลางทุ่งนะครับ
แต่ดูก่อนจะดูเขา
โอ้นู่นนู่นนู่นศาลาเอราวัณ มองไปไกลๆ คันนั้นยังไม่จอดเลย
เราบอกไปรอบ อยู่มาจาก อนุสงัดไหม
นุน่าจูเหรอ
อืม
ได้กินง่ายป่ะนี่
ออกมาตั้งแต่เด็ก
อืมข้างนี้มันจืด มันทอกันนี่
อืม รีวิวการกินก๋วยเตี๋ยว
เป็น
กินก๋วยเตี๋ยวกลางทุ่ง
ลาจบนกาแฟมือกระป๋องเอียนที อยู่ไปโดยจ้านะไปอยู่ไปโดยจ้ามันจุดจุดมาจ้า
คือบ่คือตะเกียบอยู่บ้านว่ะ
เฮ้
<laughs> สุดน้ำง่ายกว่าข่อยว่า
สนาม นี่
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ เฮ้
โอ้ ไม่ต้องปรุงอร่อย
อร่อยไม่ต้องปรุง
น้ำมันจะต้องปรุง
เทอร่อยแล้ว อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ได้บ่เห็นเรือ
สี่สิบใบ
เรือยังมอง
บ่หูอันนี้
สี่สิบ
ให้ว่าจะเอาเนื้อให้เอาหมูวันนี้
กูซื้อให้แม่กินวันนั้นก็สี่สิบบาท
อร่อยค่ะ อืม
เสียบคัก จักมาหยังเนาะ
กับกดซอบนดันเป็นแล้ว
อยู่บ้านก็ไม่อยู่นะครับนี่
มาขับรถไถ
<laughs>
กับแค่เหรอ
น้ำมันไหล
อืม มีหรอก ให้ก็ชิม มันจันทร์เฮงแต่ขนาดเสาร์อาทิตย์ยังมี
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ปกติมากินสดอง